ลุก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  นั่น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  อย่า เดี๋ยวก็โหนอีกดอก มานี่ เร็วเร็ว <laughs> เดี๋ยวก็โหนอีก เดี๋ยวเถอะ <laughs> วันนั้นพ่อมันเปิดประตูมันโหนอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> ใช่ไหม
ถอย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 เลย
เขาจะรีบไปขึ้นของแล้วทีนี้น่ะ <laughs> ถ่ายมาแล้วเหรอ <laughs> ดีใจ เฮ้ยนี่แหละก็จะว้าวุ่นวุ่นวายนะ เอาฟังมาด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย พ่อลงบางครั้งก็ไม่ไปนะ แต่วันนี้2 วัน 2 วันนี้ก็เหมือนกับกระโดดไปละ บางครั้งก็ไม่ไปเล่น แต่นี่วันนี้นี่เขาลงจากรถปุ๊บก็ไปกระโดดใส่เลย เล่นพวงมาลัยนี่ เอาเปามาด้วยก็จะวุ่นวาย นี่ก็ตีเบาะนอนนะคะ ก็จะดีนิดนึงตรงนี้ที่มีพื้นที่หน่อยนะคะเขาก็เล่นได้เนาะเขาก็มีพื้นที่ให้เล่น ได้คลานเล่นได้อยู่นะไปนั่งเกาะเอา
อันนั้นคือที่ประจำเขานั่นน่ะ
นี่แหละเขาจะเกาะตรงนี้นี่เขาจะชอบมานั่ง เดี๋ยวนี้เขาเริ่มมานั่งตรงนี้แหละ แล้วเขาก็จะเกาะจับตรงนู้นนี่จับนี่เกาะกระจกอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นเขาไม่ค่อยนั่งแบบนี้ที่นะ แต่เดี๋ยวนี้เขาเริ่มแล้วเขาเริ่มไม่นั่ง เอาขาหย่อนตรงนั้นได้ ถ้าหย่อนนะเขาก็จะหย่อนลง โอ้โอ้โอ้เอาเด็กน้อยมาก็จะว้าวุ่นวุ่นวาย เด็กน้อยเด็กน้อยโอ้ <laughs> อยากไปดิแต่แบบว่ากล้ากล้ากลัวกลัวอ่ะเอาโอเคค่ะอันนี้ก็เอาคลิปน้อยๆนะคะ ของอั่งเปามาฝากนะคะ ว่าเขามาหน้ารถเขาก็จะประมาณนี้แหละ ก็เป็นวัยที่กำลังซนนะคะกำลังซนเนาะขวบ4 เดือนนะครับตอนนี้เขาได้ขวบ4 เดือนแล้วครับ ครับผม
โอ้ยหมูสูนี่เมื่อกี้อะโทรศัพท์อยู่หน้า
อืม
พี่โยขอถ่ายรูปหน่อย
<laughs> ลงไปแป๊บนึง
ครับจะถ่ายรูปให้ช่างเหี่ยวก่อนครับ
จอดดักเลย
ไม่เข้า
ไม่เข้าหรอก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ปากครับจำได้ไหมที่ว่าผมตอนนั้นอ่ะที่ว่าอยู่บุรีรัมย์อ่ะ
เอ๊ะ FC กำลังจะเติมน้ำมันก็ถ่ายรูป
ขึ้นอ่ะ
ฝากช่องบ่าวก๊อฟด้วยนะครับ บ่าวก๊อฟชัยสละครับผม เฟซบุ๊กครับผม
ครับผม
ไปแล้ว สวัสดีครับ
ปลอดภัยครับผม
ไป เดินทางค่ะ เดินทางกันต่อ
อย่ามายุ่ง
เดินทางกันต่อนะคะ ก็ CP ก็ยังมีอยู่นะ อยู่ในลังนี่แหละ อยู่ในลังนู่นแหละ อยู่นี่กองกระเด็นออกมาเต็มไปหมดเลย CP อ่ะ ก็สอบถามกันได้ค่ะ ใครไม่ทันก็โทรมา โทรเบอร์มานะคะ แล้วก็นัดรับนัดอะไรกันก่อนเนาะ โอเคค่ะ FC เดินทางค่ะ เดินทาง